สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ ไปเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ไปเบิดมื้อก็คือไปซื้อ ชุดนักเรียนเนาะชุดนักเรียนไปซื้อชุดนักเรียนก็บ่ได้ชุดนักเรียนดอกพี่น้อง แมทธิวน่ะบ่ได้เจสสิก้าก็ถามเจสสิก้าว่าสิเอาชุดนักเรียนไหมบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่าบ่เอาดอกเพิ่นว่าเจสสิก้านะ ประหยัด ประหยัดแนวบ่ประหยัดเด้เจสสิก้านะ เพิ่นว่าบ่เอาดอกเพิ่นว่าเสื้ออัน เสื้อโค้ทอะนะเสื้อเขาเอิ้นหยังเนาะ เสื้อนอกอะนะพี่น้องใส่เสื้อใส่ทั้งนอกนะ มันก็ขาดเนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปข่อยแต่โดนแล้วข่อยก็เคยพาเย็บอะนะพี่น้องเย็บเสื้ออันโค้ทน่ะก็เทื่อหนึ่ง บัดนี้ใส่ไปใส่มามันก็ขาดอีกอะนะ มันก็ขาดอีกเจ้ากระแหล่เนาะมันขาด เพิ่นก็ว่าอันบ่ซื้อดอกแม่เพิ่นว่า เย็บเอาเพิ่นว่าสิ <laughs> เจสสิก้าน่ะแม่เขาก็เลยได้เย็บให้เจสสิก้าใหม่เนาะเป็นเสื้อแล้วก็กระโปรงก็ถามว่าสิเอาบ่ เพิ่นก็บ่เอาดอกเพิ่นว่าใส่ตัวเก่าก็ได้เพิ่นว่านางอันก็ได้ อันแนวเพิ่นอยากได้ใหม่น่ะเป็นเครื่องสำอาง <laughs> ชุดนักเรียนน่ะบ่ได้อยากได้ใหม่เนาะ กระโปรงก็มีอยู่สองตัวกระโปรงนักเรียนน่ะใส่ตั้งแต่อันป.7น่ะนะพี่น้องใส่ตั้งแต่ป.7พุ่นถามซุปีเด้ว่าสิอยากได้ใหม่บ่ลูก อยากได้แม่แม่สิซื้อให้เพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกใส่ตัวเก่าก็ได้อิหยังจังซี้นะ บัดนี้อัน เพิ่นก็เลยซื้อแต่อัน เสื้อกีฬานะพี่น้องเสื้อกีฬาแขนยาวมันมีสิมีเสื้อแขนยาวเสื้อกีฬาแขนสั้นกับเสื้อกีฬาแขนยาวก็ได้เสื้อกีฬาแขนยาวมาตัวหนึ่งบ่17ปอนด์พี่น้อง เสื้อกีฬาซื่อๆได้พี่น้อง17ปอนด์แล้วก็ พาแมทธิวไปซื้อรองเท้าเนาะมื้อนี้ รองเท้าก็คือรองเท้าอัน นักเรียนนั่นล่ะที่จริงมันก็บ่แม่นนักเรียนโดยตรงดอกมันเป็นรองเท้า PE เนาะ รองเท้า PE คันเฮาสิซื้อตามมาริสันก็มีอยู่คู่ละ10ปอนด์7ปอนด์8ปอนด์ก็มีอยู่แต่ว่า มันก็ มันแข็งอะนะพี่น้องข้อยก็เลยว่า ไปซื้อคู่ใหม่ให้แมทธิวอันใส่เขาให้ใส่เทรนเนอร์ได้เนาะพวก Adidas Nike อิหยังจังซี้นะเขาเอิ้นเทรนเนอร์พี่น้อง บัดนี้อัน PE นี่ใส่เทรนเนอร์ได้ก็เลยอัน เอาตัวเก่าที่เพิ่นเคยใส่ไปหันมานี่น่ะไปเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เอาตัวใหม่ ให้เพิ่นใส่อันอยู่บ้านจังซี้เนาะใส่อยู่บ้านหมายถึงว่าใส่ไป ในเมืองใส่ไปหันไปนี่ไปหันมานี่ว่าซั่นซะ แล้วมันหลังจากหันก็ไปซื้อ อัน ของให้หมู่เพิ่นจังซี้กะหมู่เพิ่นวันเกิด หมู่เพิ่นวันเกิดก็ ไปซื้อของขวัญว่าซั่นซะของพวกเล็กๆน้อยๆล่ะพี่น้องบ่ได้แพงหยังดอก เพิ่นก็ออกเงินเองสินะ อันละมื้อนี้ไปเบิดมื้อคือจัง2อาทิตย์บางหันคือกันน่ะพี่น้อง2อาทิตย์บางหันนี่ข่อยแทบสิบ่ได้อยู่เรือนเลย ไปตลอดเลยไปสิไปเจาะรองเท้าแทบบ่ได้ ช่วงใดข่อยบ่ได้ตอบคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้องข่อยบ่ว่าง ว่างพอคร่าวๆอะนะ ว่างคราวเดียวจังซี่นะแบบ อาทิตย์ว่างหันก็แฮ่งเฮ็ดครัวเฮ็ดครัวก็บ่มีเวลาสิได้มาอัดวิดีโอเนาะพอปูแล้วก็อยู่ครัวปกติแล้วเขาก็สิอัดวิดีโออยู่ครัวจังซี่เนาะตอนนี้ครัวก็แล้วแล้วพี่น้อง แล้ว99%แล้วล่ะยังแต่ทาสี ทาสีอันมองทั้งขอบมานี่พอเจสสิก้าว่ามันสีขาวโพดแล้วว่ะสีขาวคือโรงพยาบาลนี่ระว่าสินะ เขาก็เลยว่าคันซั่นก็เอาสีอื่นมาตัดเขาว่าเอาสีส้มเขาว่าตอนแรกเขาว่าสิเอาสีส้มนะพี่น้อง วันนี้อันก็ไปเอาใบสีมันนะเป็นกระดาษพี่น้องเอามาเทียบเบิ่งว่า ค่ะเฮาสิทาสีเนี่ยเฮาสิทาสีหยังดีเอามาเทียบกันนะเอาสีส้มสีหยังมาเทียบใส่กันเลย ตัดสินใจเอาสีเหลืองพี่น้องว่ามันสิออกมาจังใดถ้าเบิ่ง มันก็เลยเอาสีเหลืองเนาะเอาสีเหลืองมาอัน มาทาเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดก็แต่ทาเบิ่งว่ามันสิออกมาแนวใดยังแต่ทาสี ครัวก็แล้วเบิดละยังแต่ทาสีพวกเครื่องเอาวงเอาเวนกะ แล้วเรียบร้อยเบิดนะพี่น้องเหลือทาสีอย่างเดียวทาสีดาดฟ้าแล้วก็ทาสีทั้งขางอันนี้ก็เป็นแล้วเนาะ มื้อนี้พ่อปู่เราก็มาอยู่เบิดมื้อจนบ่ค่ำแล้วจังได้เมื่อเนาะมาเก็บงานนะนะ พวกไอ้โป๊ะพวกไอ้เล็กๆน้อยๆนะพวกหูน้อยๆพวกอีหยังสินะ ไอ้มาตกมาแต่งมาอันเฮ็ดให้มันไอ้แล้วว่าซั่นซะครัวนั่นแล้วแล้วยังแต่งานสีกับงานตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องก็สิแม่นแล้ว มื้อนี้จนว่าค่ำแล้วเด้พี่น้องจนว่า6 โมงฝนก็ตกเบิดมื้อมื้อนี้นะ ทั้งฝนตกทั้งลม ทั้งตกทั้งลมบัดนี้ก็มาซีเรียสเรื่องแมทธิวสิไปสอบอลิซาเบธควีนอลิซาเบธนะพี่น้องควีนอลิซาเบธ Grammar School ก็มาซีเรียสเพราะว่าหยังบอกเพราะว่า คันแม่นเจสสิก้าบ่ได้อยู่หันก็สิบ่ได้ซีเรียสปานใดเนาะเพราะว่าอยากให้เรียนโรงเรียนเดียวกันน่ะนะพี่น้องมันจัง เวลาพบวันพบผู้ปกครองมันก็สิง่ายอหย่างจังซี่นะวัน กิจกรรมหยังมันก็สิง่ายไปทางเดียวกันอหย่างจังซี่นะ บัดนี้อัน <coughs> แมทธิวก็ ไอ้คันแม่นไปโรงเรียนซุมื้อก็สิบ่คิดปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็สิเรียนได้เรียนหนังสือซุมื้อซุมื้อแต่ว่าอันนี้มันปิดล็อกดาวน์มาเป็น6-7เดือนจังซี่นะ เป็น6เดือนหรือเป็น7เดือนหรือเป็นจักเดือนล่ะพี่น้องมันโดนละนะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าอันสมองบ่ได้เรียนบ่ได้พัฒนาจังซี่นะพี่น้องมันก็ อันจักสิออกมาแนวใดนะพี่น้องแต่ว่ากับให้เจสสิก้าอัน หัดเฮ็ดข้อสอบข้อหยังอยู่ดอกคันแม่นบ่ได้ก็จักสิว่าจังใดนะพี่น้องก็แล้วแต่บุญตกรรมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันเฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วนะ คันเฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วบ่ผ่านก็ต้องไปโรงเรียนใหม่นะพี่น้อง ไปโรงเรียนใหม่กะบ่เป็นหยังแต่ว่าหังตอนนี้หังซีเรียสจังซี่นะพี่น้องซีเรียสในที่นี้หมายถึงว่าต้องคุ้มอะนะพี่น้องคุ้มให้แมทธิว มา เรียนกับเจสสิก้าจังซี่นะก็บ่ได้ว่า อัน เฮ็ดหยังหลายดอกพี่น้อง ว่าคนอยากไปสอบเขาน่ะหลาย คนอยากไปสอบเขาน่ะหลายแต่ว่าคนที่เขารับน่ะแค่200กว่าคนหนึ่งจังซี่นะ มันก็เลยให้เฮ็ดให้แบบว่าแต่ว่าถามว่าแมทธิวเรียนเป็นจังไดเรียนเก่งบ่กะ เธอก็เรียนใส่ได้ของเธออยู่นะพี่น้องก็เรียนถือว่าใส่ได้อยู่แต่ว่าอันนี้เฮาไปแข่งขันกับคนหลายๆคนจังซี่นะ ไปแข่งขันกับหลายๆคนเฮาก็ เตรียมตัวไว้มันก็สิบ่เสียหายหยังสินะพี่น้อง บัดนี้เนาะ หลังจากที่ข่อยใส่อุปกรณ์ ครัวนะพี่น้องเนาะได้ครัวใหม่แล้วก็บ่อยากให้มันเปื้อนว่าซั่นซะ แต่ว่าส่วนมากข่อยก็เฮ็ดกับข้าวเนาะข่อยก็สิมักทอดมักผัดจังซี่นะพี่น้อง ทอดเนื้อทอดอิหยังทอดไก่ ทอดไก่ทอดหมูอิหยังจังซี่นะมันก็เจสสิก้ามาสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
อะไรจะมาถามอะไร
I need to, where's the wet wipes?
Wet wipe อยู่ในนั้นอ่ะ อยู่ในลิ้นชักอันนั้นอ่ะจะเอา wet wipe แบบ clear แบคทีเรียหรือจะเอา wet wipe ธรรมดา
What do you think?
เอา wet wipe clear แบคทีเรียก็ได้อยู่ในนี้ พอดีเรามาทำวิดีโอ clean bag ให้ท่านผู้ชมดูด้วย
Oh.
มาอ๋อละเลยแล้วค่ะ
I've got a headache for some reason.
ไม่สบายเป็นโควิดแล้วมั้ง
No.
อยู่ชัวร์
Yeah.
นอนดึกหรือเปล่า
No, I didn't sleep late.
ไม่เห็นหน้าเห็นหนวดละสู ไม่เห็นหน้าเห็นหนวดเจสสิก้าเลยลูก มาทางนี้ทางนี้
Is this a new one? Is this a new one?
เออของแม่อยู่ไหนไม่เห็นเลย
I don't know.
ฮะอยู่ไหนแล้วลูก
I don't know.
แม่ไม่เห็นของแม่เลยนะ บัดนี้เนาะ เอาต่อพี่น้อง ประเทื่อนี่อันข่อยก็เลยอัน ข่อยเห็นเขาโพสต์ ไอ้แม่บ้านนะพี่น้องแม่บ้านอยู่ในอังกฤษนี่แหละ เขาเจ้าโพสต์ว่าอันเขาใส่เครื่อง
Yeah, it's not really going off.
แม่ก็บอก แล้ว
How did I do it last time? Remember I like used bleach, wait, what was it? The detergent and like, what was it, a towel?
เอากะละมังนะเอากะละมังมา กะละมังไปล้างกะละมังมา
That's not going off.
กะละมังน่ะสีขาวๆน่ะไปล้างกะละมังมาก่อนเออนั่นแหละ
What was that?
Clean it up first
Right.
ล้างทำความสะอาดก่อน
No, it's not going off.
ไม่ออกง่ายๆหรอกแม่บอกนะ ล้างกะละมังให้สะอาดก่อน ให้มันกระเด็น
Does that mean bucket?
เออนั่นแหละกะละมังไหนพูดสิกะละมัง
Galamang.
กะละมังกะละแม ตะเทือนี่
There you go.
เอาใส่น้ำนิดนึง โอเคแค่นั้นแหละพอละ
Really?
แล้วก็เอาwashing liquid มาใส่ อยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยว speed ไหลมันจะกระโดนกระเด็นกระโดน เห็นไหม นั่นน่ะนะ ไปโอนั่นแหละอันแรกเออนั่นแหละ
Biological.
เออนั่นแหละ เอามาใส่นิดนึงใส่นิดนึง
The kitchen looks so nice.
สวยไหม
Yeah.
เจสสิกาว่าคั่วคือ ค่ะคั่วงามดีพะนะ
How much?
ก็ใส่ประมาณนึงอ่ะ half a cup อ่ะใส่ไปหรือยังเออแค่นี้แหละแล้วก็ไปเอานั่นมาไป ปิดฝาแล้วเอานั่นไปเก็บแล้วก็ไปเอา brush มาแปรงสีฟันอ่ะ
Put a bit more.
ไปเอาแปรงสีฟันเล็กๆมาอยู่ข้างบนอ่ะ
Toothbrush. I'll use my old toothbrush then.
เออนั่นแหละไปเอา old toothbrush มาขัด ทำความสะอาด หลังจากที่ไปเบิ่งไอ้เขา บ่ได้ไปเบิ่งดอกพี่น้องแบบว่าเขาโพสต์นะว่าอัน เขาใส่มันจะมีเครื่องทอดนะพี่น้อง เครื่องทอดมันสิทอดแบบ air fry นะพี่น้องเขาก็เลยอยากได้ เขาก็เลยเพราะว่ายามใดข่อยทอดจังซี่นะพี่น้อง น้ำมันกระเจ็ดกระจุยกระจายไปเบิดจังซี่นะไอ้เวลาข่อยมักทอด มากินปลาทอด อันไก่ทอดอีหยังจังซี่นะหมูทอดอีหยังจังซี่นะส่วนมากจะทอดนะ เขาก็เลยอันบอกพ่อนี่เจสสิก้าว่าโอ้เขาอยากได้เครื่องทอดเด้เขาว่าจังซี่นะ มันจะสิบ่กระเด็นมันก็สิบ่เลอะอิหยังจังซี่มันก็สิชีวิตสิได้ง่ายขึ้นอิหยังซี้เนาะเขาก็เลยอันพากันไปเบิ่งพี่น้อง อันจะก็สิบ่ได้อยู่บ้านอันมีแต่แนวไปเนาะก็ พากันไปเบิ่งอยู่อันอยู่เคอรี่บ่อยู่เคอรี่อยู่ร้านเคอรี่เนาะก็จะมีเป็นร้านเครื่องขายเครื่องพวก อยู่อันขายครัวเครื่องไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าจังซี้เนาะ มันก็สิมีหลายยี่ห้อเนาะก็มี เทลโฟบ่ที่อัน ไอ้ขายพวกกระทงกระทะจังซี้เนาะเขาก็สิมีพวกเครื่อง อันอิหยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆล่ะของเขาแต่ว่าบัดนี้ข้อยก็ไปเบิ่งแล้วมันเป็น ตาบ่ทนน่ะนะพี่น้องข้อยก็เลยบ่เอาข้อยว่าบ่เอาดอกแบบจังซี้ข้อยว่าจังซี้นะตอนแรกไปเบิ่ง เขาว่าสิไปซื้อยี่ห้อ Philips เนาะเป็น air fry จังซี้เนาะเป็น air fry มันเขียนว่า air fry นะพี่น้องบัดนี้ก็เลยไปเบิ่งไปเจอยี่ห้อนินจาพี่น้อง เห็นบ่ตัวนี้ยี่ห้อนินจาเนี่ยเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นจังได ยี่ห้อนินจานี่เนาะ ก็ข่อยสิเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าข่อยเห็น คนที่ เป็นหยังล่ะอันเขาโพสต์อยู่ใน สะใภ้ UK นี่ล่ะเขาว่าอันใส่เครื่องปั้นลูกชิ้นยี่ห้อหยังหยังจังซี่นะเขาบอกว่าใส่เครื่องปั้นยี่ห้อนินจาทนแล้วก็ไอ้แค่หยังวะ แบบใส่ดีจังซี่นะพี่น้อง แมทธิวทำ English test ลูก วันนี้ก็เลยไปเห็นยี่ห้อนี้เขาก็เลยมา warm เรียกว่า warm อันนี้ warm machine เนี่ยให้มัน hot ก่อน แล้วเราก็เอาไก่ใส่ มันจะมีบาร์บีคิวด้วย grill เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้มันคนละอันกัน แต่แม่ไม่ใส่น้ำมันเพราะว่า มันมีน้ำมันแล้วเนี่ย มัน chicken มัน oil อยู่ จากนั้นก็ปิดฝา ปิดฝาเลย เออ ถ้าเราจะเช็ค ต้องมาเช็คทุก 10 นาทีแล้วก็มา turn over turn over เสร็จแล้วก็ปิดแล้วไม่ต้องไปกดอะไร เราปิดแล้วมันก็ทำงานของมัน เห็นไหม เห็นไหมนั่นแหละพี่น้องก็ได้ซื้อเครื่องใหม่บ่ต้องทอดให้มันกระเด็นกระดอนนะ บ่ต้องทอดให้มันกระเด็นกระดอนใส่หน้าใส่แขนใส่ขาเจ้าของก็ใส่เครื่อง อบไป คือไก่นี่เขาอบไป20 นาทีเนาะ
Well, I'll clean my bag now.
โอเค เอา นั่งนี่แหละ เอาต้มอันนี้แล้วแล้วพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง บ่เพิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นบาร์บีคิวเนาะ บาร์บีคิวไก่ มันก็สีออกสีแดงๆในจังหน่อยเนาะ แต่ว่ามันพอดีพี่น้องมันพอดี บาร์บีคิวไก่ เขาใส่ซอสบาร์บีคิวอะนะ not bad not bad มันก็สีออกแดงๆ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยซอยเสีย นี่ละก็เป็นบ่ได้ใส่น้ำมันเลยเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำมันเลยก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งมันสีว่าเป็นจังไดเนาะเบิ่ง ไปตั้งไว้ก่อน ไปตั้งก่อนไปตั้งก่อนนี่พี่น้อง ถอดออกมาแล้วมันสิเป็นสีมันเป็นสีบาร์บีคิวมันก็สิเป็นสีแนวนี้ล่ะ แล้วทำไมมันไม่ดูดขึ้นเครื่องดูดควันล่ะกะ
What?
ทำไมมันดูดไปทางนี้ล่ะ
I don't know, Mommy.
มันไม่
That is weird.
เออ พอเจสสิก้าคัดกระเป๋าพี่น้อง มันจะสะอาดไหมลูก
I think I scrubbed it too hard because it weren't like. Oh.
ไหนแบบขาดเห รอ
It's like, yeah.
มันขาดเหรอ
It's like gone through. I don't know, maybe I scrubbed it too hard.
อืมเดี๋ยว scrub ที่ห้าสิ
Okay.
ทำความสะอาดกระเป๋า ไปโรงเรียนเปิดเทอมวันที่7พี่น้อง กระเป๋าแพงเฉยๆ แพงไม่มีคุณภาพ แม่บอกให้เอาสีดำไม่ต้องขัดเองนะ
No, I like this one.
ต้องทำความสะอาด You have to clean often บ่อยๆอืม
That's fine, I don't care. I like the colour.
เฮ้ยเหียงกระดาษ เห็นหน้าบ่ยายโพดโอ้ยเมื่อย เอา wet wipe มาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะลูก เปียกหมดแล้วมาเอาแต่ทิชชู่ไหม
Don't know.
Tissue paper ไหม เอามันทำไมไม่ร้อนอ่ะอันนี้เอา220ดีกว่ากะให้มันร้อนได้ไว
Okay.
เออร้อนช้ามากไม่ทันใจ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย เป็นของเก่าพี่น้องคือซื้ออาร์ติโชกมาก็พูด
Oh, Mike said you could like put a timer on it so it cooks it later.
What do you mean?
So you could like put a timer for 3 hours and it'll cook the food for you in 3 hours.
Really?
Yeah.
I don't want to do that. Maybe I forget.
Yeah, but it would like cook it for you and then it will stop at a certain time or something. I don't know how that works though.
เอาคือโดนเลยล่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกให้ฟังเมื่อยหลายมอยลายมอยลายขอยก็นางซอมอยอยู่เบิดมือมื้อนี้ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มเลยลูกยิ้มกว้างๆหน่อยให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยหลับตาข้างหนึ่งเป็นไหม
Do what?
Close your eye one side. ยิ้ม
Like that?
ยิ้ม smile.
Other side?
Yeah.
There you go.
โอเค.